ฮัลโหล guys สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมกลับมาในรอบ 70 ล้านปีแสงนะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมาปลอมตัวเป็นเขมรแดงหนึ่งวันนะครับ โอ้โห เขมรแดง วันนี้นะครับผมก็มีแขกรับเชิญสุดพิเศษนะครับ ซึ่งไม่พิเศษเท่าไหร่นะครับ เพราะเขาเป็นเขมรนะครับ เอ้ยไม่ใช่ เขามีชื่อว่านิว เลข25555นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะชื่อช่องให้นะครับ แต่ก็วันนี้ค่อนข้างน่าจะเสียดายนะครับ เพราะว่าเปิดแอปอัดของผมมันไม่สามารถอัดเสียงเขาได้ เพราะเขามันกระจอกเกินไป ถ้าเขาได้ยินเสียงนี้ก็ต้องบอกว่าไอ้กาก ไม่ต้องพูดมากนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสมัคร account กันเลยนะครับ ผมกลัวจะโดนเขมรแดงไล่แบนครับ
A few moments later.
ผมอยู่ใน map เขมรแดง Brookhaven แล้วนะครับ โอ้โห มันโคตรจะเกรียนเลยครับ เกรียนเหมือนเขมรเลย เอ้ยไม่ใช่ครับ ต่อเลย
โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เชิญแขกของผมมาแล้วครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ แนะนำตัวหน่อย
ครับผมชื่ออาซีครับ มาจากช่อง Bacon Obby นะครับ
นะครับก็
ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ผมต้องการผู้ติดตามเยอะๆครับ
ก็ได้ยินกันแล้วนะครับ ก็ฝากไป unsubscribe ช่องเขาด้วยนะครับ หยอกหยอกนะครับ โอเคนะครับ วันนี้นะครับเ
Stop unsubscribe
รามาอยู่กันในแบบที่มีชื่อว่า บรูคคาเมนะครับผม ซึ่ง
ใช่ครับบูคาแม
ใช่ผม
เป็น map ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากBrookhaven
นะครับผมเรา
ครับ ไม่ใช่แรงบันดาลใจแหละเป็นเขาเรียกว่าก๊อปปี้นะครับ
ใช่ครับ
ไอ้นี่มันเป็นเครื่องปริ้นถ่ายเอกสารครับ คลิปนี้ ไม่อยากให้มีดราม่านะครับ ผมก็แค่มาเล่นกับคุณนิวเล่นๆนะครับ
โอเคครับ
มาดูว่าเขมรแดงก๊อปได้โหดขนาดไหน
งั้น โอเคครับ ก็ขอเชิญคุณไอเลิฟ คาเมนคาเมนแดง555พาทัวร์เลยนะครับผม อ่ะผมให้เกียรติคุณ
ได้ครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณนิวทัวร์นะครับ
โอเค โอเคครับ
ก่อนอื่นก็นี่ครับ เป็นตรงนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านเสริมสวยนะครับ
ว้าว
นี่ครับ ร้านเสริมสวย
ค่อนข้าง
เหมือนใน Brookhaven เลยครับ
ใช่ครับ มันเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
โอ้โห ไม่มีประตู เฮ้ยคุณ
โอ้ยเฮ้ย ทุกคน
แตวแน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 ว
พาทัวร์ที่ต่อไปนะครับ
เดี๋ยวต่อไปนี่จะเป็นร้าน อันนี้เป็นร้านไอศครีมนะครับ
ใช่ครับ ไอศครีมนะครับ
นี่นะครับ
ว้าว
เอาไอติมไหมครับ
เอาไม่มีประตูอีกแล้ว เออ
รสอบัตตะคำ ไอติมรสอบัตตะคำครับ เอาไหม
เออเออก็ไม่เอาจะดีกว่านะครับ
อบัตตะคำ
นะ
อ่ะครับ ต่อไปผมจะพาไปดูpolice station นะครับ station โคตรลาวเลยครับที่นี่
Station คาเมครับ ไปดู station คาเม
โอ้ไม่มีประตูอีกแล้ว
โอ้ให้ตายสิ
ไม่มีประตู
ระบบประตูมันทำยากขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ตายสิมันผมอันนี้
อะไรนะครับ
ผมไม่ได้มีเจตนาจะด่าเกมอะไรนะครับ ไม่มีประตูเนี่ย
เออจริงครับไม่ได้มีการกล่าวอ้างอะไรเลย โอเค ไปเลยครับ
ใช่ ต่อไปก็นี่ครับ
เออ
อันนี้จะเป็นรถตำรวจนะครับ ซิ่งแง้นแง้นนะครับทรงแซงครับ
ใช่ครับ เออ
รถตำรวจทรงแซง
ใช่ครับ เออ มันดู
แงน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 แง
เฮ้ย ผมขับไม่ได้
นรถทรง